ในประกันภาคสมัครใจทุกชั้นไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่ง ชั้นสอง สองบวก สามบวก และสาม จะมีความคุ้มครองความรับผิดต่อบุคคลภายนอกอยู่ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองหมวด หนึ่ง ความเสียหายต่อชีวิต ร่างกาย และอนามัย สอง ความเสียหายต่อทรัพย์สิน เช่น ในกรณีที่ผู้เอาประกันภัยขับรถไปชนคู่กรณีบาดเจ็บ ซึ่งในกรณีนี้จะมีพรบ พรบจะจ่ายในส่วนแรกก่อน คือค่ารักษา แปดหมื่น บาท หากใช้เต็มวงเงินแล้ว แปดหมื่น บาท ก็จะไปใช้ในหมวดความรับผิดต่อบุคคลภายนอก ในส่วนที่เหลือ แต่ไม่เกินวงเงินตามหน้าตารางกรมธรรม์นะคะ หากทรัพย์สินของคู่กรณีเสียหาย เช่น รถของคู่กรณีเสียหาย และมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมกลับมาสู่สภาพเดิม ในหมวดความรับผิดต่อทรัพย์สินบุคคลภายนอก ก็จะจ่ายค่าสินไหมทดแทน ให้ตามจริงแต่ไม่เกินวงเงินตามหน้าตารางกรมธรรม์นะคะ